ดูดวงชาวราศีกรกฎ เสือเพื่อนเก่ามาเตือน กลิ่นไม่ค่อยดีแล้ว เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ต้องระแวดระวังเป็นพิเศษ นะผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาก่อนอื่นนะผมทางช่องแนะนำให้ท่าน พบไพรีพินาศนะครับผม เอาไพรีพินาศเขาว่ากันว่าพบไพรีพินาศศัตรูพังพินาศ เอาผมท่านใดสนใจทักไลน์มานะครับผม sunny4289 250 บาทนะครับทักไลน์มานะครับ โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงนี้แปลว่ามีอำนาจพอตัว ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น ดวงชะตานี้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ ให้ท่านปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาให้ท่านประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาซ้ายสามดาบขวาสามดาบดวงนี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรแต่ยังไงก็แล้วแต่นะผมกินไม่ค่อยดีท่านก็ต้องระวังศัตรูของท่านก็ยิ่งใหญ่พอตัวดวงชะตานี้ The Star ส่องแสงมนจันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคให้ท่านมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตานี้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็ม The Empress บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนายิ่งใหญ่เกรียงไกร โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าพระราชาถือเหรียญนำพาซึ่งความสำเร็จแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จมาสู่ตัวท่าน มีดดาบตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย นะผมพระราชาถือเหรียญนำพาซึ่งความสำเร็จแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาอัศวินขี่ม้าถือดาบ ปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพระราชาส่งมอบถ้วยทองด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา The High Priestess บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค The Magician บังเกิดขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา Judgment เข้ามาเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน นกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดให้มองการไกลนะผมโชคชะตานี้จะยิ่งใหญ่เกรียงไกร เหรียญใหญ่เบ้อเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตามีดบากปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่าย นะพระราชาส่งมอบถ้วยทองจังหวะดีๆโอกาสทองโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเกิดขึ้นในโชคชะตา The Sun บังเกิดปักธงรอแปลว่าแสงสว่าง The Sun บังเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านยิ่งใหญ่เกรียงไกร แต่บอกได้เลยว่ากลิ่นไม่ดีเข้ามาท่านก็ต้องพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนากับคนที่มีความดุดันเช่นเดียวกับท่าน นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าจัดหนักจัดเต็มนะผมไม่ต้องแปลกนะครับบุญกุศลวาสนาจะมีปัญหาได้ยังไงเขาเรียกว่าดวงทุกขลาภ ดวงทุกขลาภเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคล ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกันแกล้งในโชคชะตาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย ดวงชะตานี้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซี่ไหนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญให้ท่านยืนหยัดต่อสู้อย่างเต็มกำลัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ครับผม รับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีกรประจำเดือน เมื่อดวงอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีกุมชาวราศีกรกฎจะรู้สึกถึงพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการพัฒนาตนเองอย่างมาก โดยเฉพาะในด้านการงานและการเงิน ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะพบกับโอกาสและความท้าทายใหม่ๆ ในการทำงาน คุณจะรู้สึกถึงแรงผลักดัน ที่จะต้องสร้างผลงานให้โดดเด่น และแสดงศักยภาพของตนเอง ให้เป็นที่ประจักษ์การทำงานในเดือนนี้จะเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น และความมุ่งมั่น คุณจะมีโอกาสได้ริเริ่มโครงการใหม่ๆ หรือได้รับมอบหมายงานสำคัญที่ท้าทายความสามารถ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกดดันเล็กน้อย เนื่องจากมีงานเร่งด่วนเข้ามามากมาย แต่ด้วยความสามารถในการจัดการและวางแผนที่ดีของคุณทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีการทำงานเป็นทีม จะเป็นกุญแจสำคัญในการประสบความสำเร็จคุณจะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานที่เข้าขากันได้ดีทำให้การทำงานราบรื่น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างาน ซึ่งจะช่วยผลักดันให้งานของคุณประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนี่เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้แสดงความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของตนเองอย่าลังเลที่จะนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือวิธีการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะสิ่งเหล่านี้อาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งหรือการได้รับการยอมรับในอนาคต อย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังเรื่องการสื่อสาร ในที่ทำงาน เนื่องจากอาจมีความเข้าใจผิด หรือการใส่ร้ายป้ายสีเกิดขึ้นได้พยายามสื่อสารอย่างชัดเจน และตรงไปตรงมาหลีกเลี่ยงการนินทาหรือพูดลับหลังผู้อื่น เพื่อรักษาบรรยากาศการทำงานที่ดีและความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสม ในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ คุณอาจได้พบกับโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจหรือได้ร่วมงานกับพันธมิตรทางธุรกิจที่มีศักยภาพแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนใดๆ ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีกรกฎจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคุณจะมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติม จากการทำงานหนัก และความพยายามที่ผ่านมาอาจมีโบนัสหรือค่าตอบแทนพิเศษเข้ามาในช่วงต้นเดือน ซึ่งจะช่วยเสริมสภาพคล่องทางการเงินของคุณได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้คุณยังมีโอกาสได้รับรายได้จากแหล่งอื่นๆ นอกเหนือจากงานประจำเช่นงานพิเศษ หรือการลงทุนที่ทำไว้ก่อนหน้านี้การทำธุรกิจออนไลน์หรือการขายสินค้าผ่านช่องทางดิจิทัล จะให้ผลตอบแทนที่ดีในเดือนนี้ อย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่าย โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเช่นค่าซ่อมแซมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับยานพาหนะควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและมีเงินสำรองไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน ในด้านการลงทุนเดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการศึกษา และวางแผนการลงทุนในระยะยาวคุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญหรือเพื่อนที่มีประสบการณ์ในการลงทุนแต่ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงควรเน้นการลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคง และให้ผลตอบแทนในระยะยาวมากกว่า โอกาสที่เข้ามา เดือนจะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสสำหรับชาวราศีกรกฎ โดยเฉพาะในด้านการงานและการเงิน คุณจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถ และพัฒนาทักษะใหม่ๆ ซึ่งอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งหรือการได้รับมอบหมายงานที่มีความรับผิดชอบสูงขึ้น นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจ หรือเครือข่ายใหม่ๆ ที่จะช่วยส่งเสริมความก้าวหน้าในอาชีพของคุณการเข้าร่วมงานสัมมนาหรือการอบรมต่างๆ จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการขยายความรู้และเครือข่ายของคุณ ในด้านการเงินคุณอาจได้รับโอกาสในการลงทุน ที่น่าสนใจหรือมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มเติมอย่างไรก็ตาม ควรพิจารณาอย่างรอบคอบและศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ ความรัก สำหรับชาวราศีกรกฎที่มีคู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความอบอุ่น และความเข้าใจคุณและคู่ของคุณจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น อาจเป็นการวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมที่ทั้งคู่ชื่นชอบร่วมกันความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้นและคุณอาจได้รับการสนับสนุนจากคู่ของคุณในเรื่องการงานและการเงินด้วย สำหรับชาวราศีกรกฎที่โสดเดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสม ในการเปิดใจรับความรักใหม่ๆ คุณอาจได้พบกับคนพิเศษผ่านการแนะนำของเพื่อนหรือในสถานที่ทำงานความสัมพันธ์นี้อาจเริ่มต้นจากมิตรภาพและค่อยๆพัฒนาเป็นความรักในอนาคตอย่างไรก็ตาม ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักกันให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจผูกมัด สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในเดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะพบกับการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆในหลายด้านของชีวิต ด้านการงานคุณอาจได้รับข้อเสนอให้เข้าร่วมโครงการใหม่ที่ท้าทาย และน่าสนใจ ซึ่งจะเปิดโอกาสให้คุณได้แสดงความสามารถ และพัฒนาทักษะใหม่ๆนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายความรับผิดชอบที่สูงขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อความก้าวหน้าในอาชีพของคุณในระยะยาว ในด้านการเงินคุณอาจพบกับโอกาสในการลงทุน ที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนอาจเป็นการลงทุนในธุรกิจใหม่ หรือการซื้อสินทรัพย์ที่มีแนวโน้มจะเพิ่มมูลค่าในอนาคตนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินเช่นการได้รับชำระหนี้ที่ค้างมานาน หรือมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนทางการเงิน ในด้านความสัมพันธ์เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ ทั้งในแง่ของมิตรภาพและความรักคุณอาจได้พบกับคน